กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะขออนุญาตพูดถึงการแต่งกายของท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ครั้งนี้นะคะท่านทัดดอกเกดประดับผม ครั้งโดยเสด็จพระราชดำเนิน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ดอกเกดเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ชื่อสามัญคือ Milkey Tree ชื่อวิทยาศาสตร์คือ Manilkara hexandra วงศ์ SAPOTACEAE ชื่ออื่น ครินี ไรนี (ฮินดู) นะคะ เกดนี่คือภาคกลางค่ะ ลักษณะทั่วไปเป็นไม้ยืนต้นสูงประมาณ แปดถึงสิบห้า เมตร เรือนยอดเป็นพุ่มกลม ใบสีเขียวเข้มเป็นมัน รูปทรงคล้ายรูปหัวใจ ออกดอกเป็นกลุ่มค่ะ ตามง่ามใบ ดอกสีเหลืองอ่อนมีกลิ่นหอม แต่ละดอกมี สิบแปด กลีบ มีกลีบรองดอก หก กลีบ เรียงซ้อนกันเป็นสองชั้นค่ะ ออกดอกช่วงเดือนมกราถึงเดือนกรกฎาคมนะคะ ในภาพจะเห็นว่าเป็นดอกไม้ประดิษฐ์ซึ่งปั้นจากดินญี่ปุ่นนะคะ เลียนแบบดอกเกดนะคะ ได้สวยงามมาก ซึ่งท่านเจ้าคุณพระนี้นะคะ เมื่อท่านนำดอกไม้ประดิษฐ์นี้นะคะ ตามดอกไม้แต่ละจังหวัดนะคะ ก็สามารถช่วยส่งเสริมอาชีพของผู้ที่มีอาชีพปั้นดินญี่ปุ่น ประดิษฐ์ดอกไม้ประดิษฐ์นะคะ ที่ไว้สำหรับทัดแซมผมให้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าประชาชนก็มีความสนใจในการซื้อหาดอกไม้นะคะ มาประดับผมบ้างนะคะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ต่างๆนำมาเข้าช่อนะคะ ซึ่งทำให้อาชีพการปั้นดอกไม้จากดินญี่ปุ่นนี้นะคะ รู้สึกว่าจะขายดีขึ้นนะคะ จากการที่ได้ไปคุยกับคนที่ทำอาชีพนี้นะคะ ก็ท่านก็ได้ช่วยส่งเสริมรักษาและต่อยอดนะคะ ผลิตภัณฑ์ไทยๆนะคะ ท่านเจ้าคุณพระงดงามมากนะคะ ท่านได้ใส่ใจในทุกๆจังหวัดนะคะ ประชาชนเองนะคะ เมื่อท่านไปจังหวัดไหนเราก็จะหาความรู้นะคะว่าวันนี้ท่านจะทัดดอกไม้อะไร และดอกไม้ดอกไหน ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดนั้นๆนะคะ ก็จะได้ความรู้ไปด้วยนะคะ เราก็ได้รู้แล้วนะคะว่าดอกเกดคือดอกไม้ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และเพิ่งจะเคยเห็นว่าดอกเกดมีลักษณะแบบนี้ ดอกแบบนี้เรียกดอกเกดเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นอกจากนี้นะคะ ชุด ผ้าไหมที่ท่านเจ้าคุณพระได้สวมใส่นี้นะคะ ก็ได้ปัก รูปดอกไม้ที่ชายแขนเสื้อทั้งสองข้างนะคะ และ ปลายเสื้อนะคะ น่าจะปักเป็น คล้ายๆว่าปักเป็นดอกไม้ไม่แน่ใจว่าดอกอะไรนะคะ อาจจะสื่อถึงเป็นดอกเกดก็ได้ หรือเป็นดอกไม้ให้ความ สวยงามนะคะ อ่อนช้อย และก็ตรง ปลายซิ่นนะคะ ก็ปักเป็นดอกไม้เช่นกันนะคะ งดงามมากค่ะ สื่อให้เห็นถึงงานศิลปะของ ชาวบ้านนะคะ ของประชาชนนะคะ ซึ่งมีฝีมือ การปักผ้านะคะ ของคนไทยนะคะ เป็นดอกไม้ที่ชายเสื้อนะคะ แล้วก็ปลายผ้าซิ่นนะคะ ได้แบบงดงามจริงๆเลยค่ะ